รอคือบอยศิริชัยนี่แหละเด้อ
ในวันนี้ใครโสดมาเที่ยวบ้างยกมือสูงๆได้ไหมครับ แล้วผมก็เชื่อว่าวันนี้ก็มีหลายคนที่มาเป็นคู่มากับแฟน
ใช่แล้วครับ
ใครมากับแฟนกรี๊ดดัง ๆ ได้ไหมครับ
เยอะแยะมากมายมากับแฟน เอ้า
วันนี้ ไม่ แสดงว่าที่อยู่ในร้านวันนี้โสด100%เลย
แน่นอนครับผม
แต่นักร้องวันนี้ไม่โสดนะครับ เพราะว่ามาร้องเพลงกับแฟนแอนอรดีครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ แอนอรดีค่ะ
ครับบอยศิริชัยครับ ลูกเขยเมืองขอนแก่นวันนี้
โอ้
รู้สึกวางตัวไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ริมรางสเตชันนะคะ จะบอกว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับผม ตอนนั้น
ครั้งที่แล้วมาเนี่ยมาคนเดียว
มาคนเดียวสดๆเลย
แต่ว่ามาวันนี้ มาวันนี้มากับแฟนค่ะ
ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง คือบางตัวไม่ถูกเลยนะครับ
ทำไมคะ
ไว้
แล้วมีทีมบอยศิริชัยบ้างไหมครับ ที่หน้าเวที
มีสิคะ
มี ทีมบ่อยศิริชัยเนี่ยก็คือทีมแม่เฒ่าอะไร
โอ้ แสดงว่าแม่เฒ่าเขาทั้งลูกเขย
แมนครับผม
เอาสิละน้องกระสันไปน้ำกันบ่ได้เด้
<laughs>
โอ้ย คันย่ำเจ้ามากขอนแก่นกะสิอบอุ่นแบบนี้
ครับ
คอยไปขอนแก่นโอ้ยคอยไปสารคามคอยก็อบอุ่นคือกัน ค่ะ
สารคามกับทีมเพิ่นหลายครับ
บ่อบอุ่นจังได มันนอนกอดกันเบิดคืนเนาะ
ไปเห็นน้ำใดจังไหนเดี๋ยวนี้
เออ
ไปเห็นได้ยังไง
มันมีกล้องวงจรปิด
มูเจ้าไปตีดไปบอก
<laughs> ต้อง
วันนี้นะคะ ขอบคุณริมรางสเตชันที่ให้โอกาสเป็นอีกหนึ่งเดือนที่พิเศษพิเศษเพราะเราเจอกันกับคนขอนแก่นเกือบทุกเดือนเลยก็ว่าได้
ครับผม ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วครับ
ครับ
นะคะ พี่บอย
นะพี่ๆแม่ๆก็ไม่เคยแผ่วเลย
ชา
นะครับอบอุ่นทุก
ต้องครับ
ชา
ครั้งอันที่จริงคือผมมาเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่นี่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถึง
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ